สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew <coughs> วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันอังคาร ประจำเดือนมกราคม 2568 กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันอังคารสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามา ดูดวงความรักกันเนาะ แบ่งเป็น2 part part คนโสดกับคนมีคู่เนาะ <coughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันก่อน ขอไพ่10ใบให้กับคนโสดชาววันอังคารด้วยค่ะ ชาววันอังคารคนโสด <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงนี้คนโสดนะกำลังสนุกกับการทำงานนะ แล้วก็เหมือน มีความคิดว่าอยากจะไปบวชนะ ไปศึกษาธรรมะ หรือว่าอาจจะไปศึกษาสิ่งที่สนใจนะ บางท่านเป็นศาสนาอื่นแล้วคิดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าหาพระเจ้า ช่วงนี้จะอยู่ในโหมดปลีกวิเวกกันนะ บางท่านในอดีตเจอสิ่งที่เลวร้าย เจออดีตที่เจ็บปวดมานะ พยายามที่จะ move on เลยยังไม่สนใจใคร คืออยากแบบโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะ แล้วค่อยไป มีใหม่ <coughs> ตอนนี้คุณโฟกัสทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองนะทั้งงานทั้งท่องเที่ยวทั้งทุกๆอย่างคือคุณให้เวลากับตัวเองและรักตัวเองมาก เพราะฉะนั้นต่อให้มีคนเข้ามานะคุณก็ไม่ได้สนใจนะช่วงนี้คุณโฟกัสแต่ตัวเอง ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนไป ศึกษา ธรรมะเข้าหาศาสนา บางท่านไปเรียนต่อเพื่อเอาวุธไป เพิ่ม เงินเดือนเพิ่มตำแหน่งนะ ช่วงนี้เลยยังไม่มีอะไรที่แบบ ยังไม่มีแบบ คนที่คุณสนใจนะหรือพูดง่ายๆคือคุณยังไม่สนใจใครนอกจากตัวคุณเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณใจเต้นบ้างได้ไหมนะ ยังนะช่วงนี้ยังคือคนนะเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าตัวคุณเองอะโฟกัสที่ตัวเองเพราะช่วงนี้หน้าที่การงานคุณกำลังเป็นไปได้อย่างดีนะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งคุณถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากคนหนึ่งเลยจากการทำงานอย่างหนักนะทำให้ผู้ใหญ่อะเขามองเห็นศักยภาพของคุณนะ ช่วงนี้เลยต่อให้คนเข้ามาคุณยังไม่โฟกัสกับใครนะคะ งั้นเดี๋ยวดูสถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้เนาะ ของคนโสดชาววันอังคารขอไพ่5ใบค่ะ สถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้คือคุณก็ยังคง มุ่งมั่นทำงานหาเงินอยู่ <coughs> คุณมองว่าไม่มีความรักอยู่ได้ แต่ไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ในโหมดทำงานเก็บเงิน อยู่ในช่วง <coughs> มุ่งมานะทำงานนะตอนนี้ใคร เข้ามาคุณไม่สนใจใครเลยนะแล้วการงานคุณก็เป็นไปได้อย่างดีด้วยนะ ไม่มีอะไรนะกังวลโอเคจบไปแล้วเนาะสำหรับ part คนโสดแล้วต่อไปเป็นของคนมีคู่นะเอาล่ะมาต่อของคนมีคู่เนาะ ขอไพ่10ใบให้กับคนมีคู่ชาววันอังคารด้วยค่ะ คนมีคู่ชาววันอังคาร <coughs> คือเหมือนต่างฝ่ายต่างทำงานกันคนละที่นะเลยทำให้ต่างคนต่างอยู่ซะส่วนใหญ่ แล้วก็คือวันหยุดยาวหรืออะไรเงี้ยก็จะมาเจอกันทีหนึ่ง หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคือด้วยความที่คุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างธรรมะธรรมโม แล้วก็เป็นคนที่คือไม่ค่อยสุงสิงกับใคร นอกจากครอบครัวของตัวเองคุณก็มักจะใช้ชีวิต หลังเลิกงานอยู่คนเดียว อยู่บ้านดู Netflix ดูอะไรของคุณไปนะบางท่านก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งคุณและเขานานๆจะกลับมาเจอทันที คุณน่ะมีความระแวงนะ <coughs> ว่าอีกฝ่ายอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่านะ คุณมีความระแวงคุณ ลึกๆแล้วคุณระแวงแล้วคุณก็กลัวด้วยว่าคุณกับเขาจะเลิกลากันอย่างกระทันหันด้วยความที่อยู่กันคนละที่เนาะ แต่ว่า ด้วยความที่คุณกับเขาอะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะ ก็มีความเชื่อมั่นในกันและกันระดับหนึ่งแต่ลึกๆอะมันมีส่วนหนึ่งอะคือมันก็กลัวว่าเขาจะมีคนอื่นแล้วก็ทำให้ต้องเลิกลากันไป เพราะคุณก็รักเขามากนะ คุณก็เลยพยายามโฟกัสไปกับการทำงาน แล้วก็พอมีเวลามาเจอกัน คุณก็พยายาม take care ดูแลเขาอย่างเต็มที่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขา <coughs> คิดยังไงกับคุณ ขอไพ่5ใบให้กับชาวอังคารด้วยค่ะ ด้วยความที่คุณกับเขารู้จักกันมาเป็นเวลาอย่างยาวนานนะ <coughs> แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็มาเลือกคุณ ไอ้คุณก็มาเลือกเขา อารมณ์ประมาณนี้นะ คุณเป็นคนคิดมากในสายตาเขา เพราะฉะนั้น แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ สามารถส่องประกายในใจเขาได้นะ เวลาใจเขามืดมนหรือเจอปัญหาอะไร เวลาคุยกับคุณนะ มันทำให้เขามีไอเดียในการแก้ปัญหาหาทางออกได้เสมอ นะ เขารักคุณมากนะ แต่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าความกังวลที่อยู่ในใจคุณนะ เขามีคนอื่นหรือเปล่านะ โอเค ขอไพ่5ใบ ให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ มีคนเข้าหาเขาเยอะมากนะ ด้วยความที่เขา เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างเป็นคนที่ <coughs> สังคมจ๋านะ แล้วก็ เป็นคนที่ผู้หญิงเขาหาเยอะมาก หรือผู้ชาย หรือเพศตรงข้ามอ่ะ เขาหาเยอะมากนะ แต่ เขามีคุณในใจแค่คนเดียวนะ เขาอาจจะมีคุยเล่นๆขำๆนะ แต่ถ้าถลำลึกยังไม่มีนะ คืออาจจะหยอดไปเรื่อยอะแต่ว่าไม่ได้จริงจังกับใคร เพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือ เพราะเขารู้อยู่ในใจแล้วว่าคุณคือคนเดียวในชีวิตเขาที่เขาเลือกนะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีคนอื่นไหม คือคุยไปเรื่อย แต่ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับใครนะ โอเค สถานการณ์ทั่วไปของคุณ กับเขาในช่วงนี้นะ จะเป็นอย่างไร วันอังคาร ชาววันอังคารนะ <coughs> สถานการณ์ทั่วไปในช่วงเนี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคุณกับเขาก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความคิดว่าจะย้ายที่ทำงานไปอยู่ใกล้ๆกันจะได้อยู่เป็นครอบครัวนะ โดยรวมก็โอเคนะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่าง ก็ยังคงทำงานหนักอย่างนี้เหมือนเดิม แต่ไอ้แผน ที่จะย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันมันมี แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะทำได้นะ โอเค <coughs> จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายความรักของชาววันอังคาร ประจำเดือนมกราคม 2568 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใครคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ